สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันจันทร์ที่ 16 สิงหาคม 2564 ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ปรับตัวขึ้นทำระดับนิวไฮอีกครั้ง โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของหุ้น Walt Disney ขณะที่การปรับตัวขึ้นถูกลดช่วงลงจากผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐที่ออกมาลดลงมากกว่าที่คาดการณ์ค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป 0.04% ดัชนี S&P 500 ปิดบวกไป 0.16% และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป 0.04% ส่วนในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป 0.87% ดัชนี S&P 500 ปิดบวกไป 0.71% ส่วนดัชนี NASDAQ ปิดลดลง 0.09% ขณะที่หุ้น Walt Disney ปรับตัวขึ้น 1% หลังเปิดเผยผลกำไรสูงกว่าที่คาดการณ์ เนื่องจากบริการสตรีมมิ่งมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมากกว่าคาด และสวนสนุกในสหรัฐนั้นกลับมามีความสามารถในการทำกำไรอีกครั้งค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ปิดทำระดับนิวไฮอีกครั้ง จากมุมมองบวกต่อผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน และข้อมูลเศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้น โดยดัชนียูโรสต็อก 600 ปิดบวกไป 0.21% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกไป 0.2% ดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป 0.35% และดัชนีแดกตลาดหุ้นเยอรมนีปิดบวกไป 0.25% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ที่ตลาดส่วนใหญ่ปิดในแดนลบ หลังรัฐบาลจีนประกาศแผนควบคุมภาคธุรกิจเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะธุรกิจที่ถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลดลง 0.14% ดัชนีตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลดลง 1.16% ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลดลง 0.48% และดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลดลง 0.24% โดยเช้าวันนี้ทางญี่ปุ่นได้มีการประกาศตัวเลข GDP ประจำไตรมาส 2 ของปี 2564 ออกมาขยายตัว 1.3% เมื่อเทียบรายปี หลังจากที่หดตัวลงถึง 3.7% ในไตรมาสที่แล้ว ซึ่งตัวเลข GDP ในไตรมาส 2 นี้ ออกมาขยายตัวดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้น หลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราที่ปรับตัวลง 0.29% จากแรงขายทำกำไรโดยเฉพาะในกลุ่มการแพทย์และกลุ่มโรงพยาบาล ขณะที่ในวันนี้ติดตามการรายงานตัวเลข GDP ประจำไตรมาส 2 จากทางสภาพัฒน์ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวกไป 1.51% หลังมีการเปิดเผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐที่ลดลงมากกว่าที่คาดการณ์ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวลง 0.9% จากความกังวลที่ว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมันค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ ภาพรวมตลาดหลักทรัพย์ยังอยู่ในภาวะ Risk On นำโดยตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดหุ้นจีนที่เริ่มฟื้นตัว หลังวุฒิสภาสหรัฐมีมติผ่านร่างพรบโครงสร้างพื้นฐาน วงเงินกว่า 1.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของจีน ฟื้นตัวขึ้น หลังจากโดนกดดันอย่างหนักในช่วงก่อนหน้านี้ จากความหวังที่ว่าธนาคารกลางจีน อาจมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม นอกจากนี้ แนวโน้มดัชนีเงินเฟ้อทั่วไปของสหรัฐ แม้จะยังอยู่ในเกณฑ์สูง แต่มีทิศทางที่ชะลอตัวลง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตลาดการเงินไม่มากนัก โดยปัจจุบันนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะส่งสัญญาณการปรับลดวงเงินในเดือนกันยายนนี้ และจะเริ่มมีผลในช่วงปลายปีนี้ อย่างไรก็ตามจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังคงเร่งตัวสูงขึ้น และเริ่มกดดันต่อความสามารถในการรักษาผู้ป่วยอีกครั้ง ทั้งนี้มีนักลงทุนบางส่วน เริ่มกังวลถึงภาวะ stagflation คือภาวะที่เศรษฐกิจชะลอตัว แต่เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้น จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยเรายังคงแนะนำนักลงทุนให้กระจายความเสี่ยงในการลงทุน จากประเด็นความไม่แน่นอนที่ยังมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดในหลายภูมิภาคทั่วโลก แนวโน้มเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลง ในขณะที่ผลประกอบการในไตรมาส 2 ได้ผ่านพ้นไปแล้ว แม้โดยรวมจะอยู่ในเกณฑ์ดี แต่อาจผ่านพ้นช่วงสูงสุดในระยะสั้นไปแล้วค่ะ เรายังคงแนะนำให้ใช้ความระมัดระวังและเน้นสะสมกองทุน ที่มีผลการดำเนินงานที่ดี ได้แก่กองทุนเปิด 1UGG กองทุนเปิด KTAM KT Euro และกองทุนเปิด Principal VNEQ ในขณะที่การลงทุนในจีนยังแนะนำให้ชะลอดูสถานการณ์อีกครั้งค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ